นี้
มามามา
โอซีเลยเหรอ
เฮ้ยมันโอซีไปแล้วมันโอซีไปแล้วมันโอซีไปแล้ว
มันโอซีแดงอ่ะมันโอซีแดง
คอมอะไรอ่ะ
เขาแคบเห็นโกเลม
ดูมันเป็นแคปเป็นแคปเป็นแคป
โกเลมเส้นลม
รอรอรอมันมันมาเรื่อยๆปะ
ใช่มันมีเจ็ดแปดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันเดินมันเดินอยู่นี่หัวอยู่นี่
กูเจ๊กูเจ๊กูเจ๊
คัดสเกลได้นะคัดสเกลได้สองจอมาแล้ว
รอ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 คาสเกลนะรอคาสเกล
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันสองหน้าจอเดินมา
ใครมันลงใส่เลยใช่ไหมมันเดินใช่ไหมมามาโอ
ใคร
ใช่ใช่มาแล้ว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 
ไม่ได้เมาส์ผม
โฟกัสไฟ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 
ทีขึ้นเป็นทันเมาส์อยู่เด้อ
ขึ้นยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่าฟัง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 
ใครคนอยู่ด้านซ้ายคนอยู่ด้านซ้าย
ใคร ใจเย็นสเปซมอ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 ตามถนนเรื่อยๆตามถนนเรื่อยระวังนะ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 ตามถนนเรื่อยคัดแทงนะห้าสี่ในเรานะสามสองหนึ่งโอเคสวยครับสวยครับดึงมาดึงมารับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้าโหนิดนึงโหนิดนึงโหนิดนึง
ไอ้นี่
คันให้เราต่อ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 
เสียแล้วมันมันไม่มีของออกแล้วนะ
เฮโรเจเฮโรเจลงมาเฮโรเจลงมา
หัวโลกหัวโลก
ระวังนะระวังนะระวังระวัง
เจ็ดฟังชาโลแท็กห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวย
ไว้
น่าจะรีบนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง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 
มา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 สวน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 
วงเวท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 กดดันเวทก่อนกดดันเวทก่อนฟังฟังเห็นหัวกะโหลกไหมเห็นหัวกะโหลกไหมหัวกะโหลกในห้าสี่สามสองหนึ่งอุ้ย
โอ้โหโซเยอร์
อย่ามาอย่ามา
ดีพีเอสอยู่น็อตดีพีเอสอยู่น็อต
มันมีเกตมันมีเกตนะระวังระวัง
ไว้
ต่อต่อต่อ
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินกลับมากลับมาฟัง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 รอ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 ชาโลชาโลชาโลเวสชาโลเวสวอล์กเวสมานิดนึงอบิดอบิด
มาแล้ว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 
อย่าเพิ่ง
ขอล่ามา
เหลือเหลือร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 อเอ็นสเวสห้าสี่สามสองหนึ่งสวยสวยคัดแทงในเราต่อเลย
หลอด
คัดแทงในเราต่อ
บนบนข้างบน
คัดแทงในเราต่อคัดแทงในเราต่อฟังฟังฟังเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาแล้วคัดแทงในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งไปเหยียบเวทต่อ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 ระวังระวัง
มันเลื่อนนะมันเลื่อนนะ
เหยียบเวทเหยียบเวทเราดิเฟนเราดิเฟนออนชกฟังฟังระวังดึงกลับดึงกลับ
ระวังระวังเก็บสเต็กพร้อมแล้ว
เออตาเต้รีเฟกนะเฟสด้านล่างด้านล่างโอเคขึ้นมาแล้ว
ดึงมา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 เวทดึงมาเวทมันเล่นเกียดังมันเล่นเกียดังมันเล่นเกียดังระวังชก
ยังยังเขาลุกเขาลุกเขาลุก
ระวัง ระวังเขาเล่นเกียเขาเล่นเกียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวยสวยสวยอย่าเบสมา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 ฟัง เอ็นเกตออน เอช โอ เจ แอดมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคสวยอย่าเบสมาต่อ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 ฟังเอ็นเกตออนเวสในเก้าแปดในขี้กูนะเจ็ดหก
มาตาย
ห้าสี่
รีบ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 
สามวิสามวิ
รีทีแล้วมันรีทีแล้วมันรีทีแล้วมันรีทีแล้วรีทีแล้วรีทีแล้ว
เฮียของจริง
จับ
เป็นอะไรนี่
น็อตน็อตน็อตเกียวไอ้ยี่นี่ไข่นี่
พันอาร์ตนี่หว่า
หมัดแทงหมัดแทง
ลาเมจเราโคตรเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเป็นตะไลนี่
เออมาดอนเวนหน่อยมาดอนเวนหน่อยมาดอนเวนหน่อยมาแพงมาแพงมา
เอามันอยู่
หูเด้งว่ะ
หน่อยอะไรกูมันจะเข้าเทอรี่ไอ้เหี้ยโดนตี
ขาตายขาตาย
โอ้โหเฮียมันยิงไม่โดน
ไอเลนเบดมันง่ายโง่ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่มิดมันปะจังหวะที่รวบขนาดนั้นมันรู้สึกแบบพลังปะ
พลังอะไร
ไม่รู้ว่าแต่แคปแคปที่ เอช โอ เจ อ่ะแคปออน เอช โอ เจ เขารวบได้เยอะมาก
แล้วมันลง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 
โอ้ย
เอาเดอะวิลเลียนเอาเดอะวิลเลียนเอาเดอะวิลเลียน
เฮ้ยเดี๋ยวตรงไหน
บุยนะบุยนะออเดวิลเลียนบุยนะน็อตอี
กลับมากลับมากลับมา
เมาก่อนเมาก่อน
ใส่แรงด้วยใส่แรงด้วย
เติมเติมเติมมาเติมมาเติมมา
เตรียมไหน
รีเมาส์มี
เต้ต้องไปนั่นตาเต้ต้องไปรี
ประเทศไปรี
เท่เท่รีเมาส์เท่รีเมาส์
ออเดอะวิลเลียนใส่แปด
ฟัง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 
เล่นอยู่
ดึงกับเวสดึงกับเวสดึงกับเวสดึงกลับมาดึงกลับมาผมจะยังไม่สู้กับมันผมจะยังไม่สู้กับมัน ดึงกลับมาดึงกลับมามันมันทำอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำเหมือน
มันวิ่งดูไม่มีฤทธิ์
พอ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 
เหมือนอยากจะเก็บซากที่หลุดแต่ว่าเราไม่ไม่
เราจบแล้วไงเราไม่รู้ไอ้เหี้ยไป